สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้เป็นเหรียญกษาปณ์นะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับ รัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นหลังครุฑนะครับ หรือว่าครุฑพ่านะครับ ปี 2555 นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ดิครับ 2525 ครับผม 5 บาทประเทศไทยครับ มีโค้ดวายุภักษ์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ครุฑวาระนี้นะครับ จะมีโค้ดตั้งแต่ 25 26 27 28 29 อยู่ในนี้นะครับ ตัว 27 กับ 28 จะหายากนะครับ ค่อนข้างที่จะสร้างน้อย น้อยในที่นี้ก็หลักหมื่นนะครับ ก็ประมาณเกือบ 60,000 นะครับ แต่อันอื่นๆ นี้เป็นแสนเป็นล้านนะครับ นี่ครับ ลองลงกล้องดู ผมก็ไม่ถนัดด้วยครับ ดู นี่ครับ ลองดูว่าเป็นเลขอะไรครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้นะครับ ครับ ตัวนี้ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ แต่ว่าตามกาลเวลานะครับ มีตลับเดิมๆครับ นี่ครับ ผมมีครบทุกปีนะครับ นี่ครับ มีครบทุกปีเลยครับ นี่ครับผม เป็นเหรียญครุฑนะครับ มีทุกโค้ดนะครับ 4 ปีนี้จะออกน้ำทองหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะมีตะกั่วผสมเยอะหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เลยออกเงินๆ หน่อยหนึ่งนะครับ ครุฑ 5 บาทนะครับ ครบทุกโค้ดนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ วิธีการหมุนนะครับ หมุนอย่างนี้ ผมหมุนผิดตั้งนานนะครับ 5 บาท หมุนเวียนหมุนอย่างนี้นะครับ จะได้ดูชัดเจนครับ นี่ครับ นี่เหมือนกันครับ นี่อีกหนึ่งครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม